www S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะหาสุดยอดวัตถุมงคล นำมาฝาก นำมาบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ สำหรับวัตถุมงคลประจำคลิปนี้เป็นตะกรุดสุดขลังอีกแล้ว แล้วก็เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญ อุตตมปัญโยอีกแล้วเช่นกัน เป็นตะกรุดตำรับมอญครับ <laughs> หลายๆท่านบอกเอ๊ะอาจารย์ชาติแหมมีของ เรียกว่าของดีตามตำรับมอญมาฝากอีกแล้ว อ้าวครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปนะครับว่า ของมอญวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ชาวมอญเนี่ยนะท่านเคร่งครัดพระมอญท่านเคร่งครัดในศีลาจารวัตรท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัย เหตุนี้ไซ พลังจิตตรานุภาพของท่านจึงสูง ท่านจึงมีบารมีมากพลังจิต แกร่งกล้า ยิ่งโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโยเอกองค์อาจารย์ของผมเนี่ยโหหลายๆท่านเป็นศิษย์นะไม่ต้องให้ผมบอกหรอกว่าดีอย่างไรเก่งอย่างไรนะอาจารย์ผมเนี่ยหลายๆท่านรู้ดีทราบดีพลิกฟื้นชีวิตกลับชีวิตได้กลับดวงได้จริง ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับของมอญเนี่ยถ้านับถือจริงใช้จริงแรงบอกเลยว่าแรงเห็นผลชัดบอกเลยว่าเห็นผลชัดนะ ของวัตถุมงคลของพระไทยเกจิอาจารย์ไทยเนี่ยผมนำเสนอหลายสิบหลายร้อยคลิปนะทีนี้ก็มาดูวัตถุมงคลพระเกจิอาจารย์มอญบ้าง ของมอญนี่ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับสมัยนี้คุณลองไปหาดูสิวัตถุมงคลของพระเกจิมอญเนี่ยมอญแท้ๆนะครับ แล้วก็รู้ตำรับตำราวิชาการต่างๆรู้พระเวทวิทยาคมในสายรามัญเนี่ยหูหายากผมบอกให้เลย ถ้าหมดอาจารย์เนี่ยหมดพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญไปเนี่ยโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะมีองค์ไหนขึ้นมาแทนที่ได้นะ ถ้าหมดอาจารย์ก็หมดกันนะว่ากันง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยนำเสนอซะก่อนเลยวัตถุมงคลขลังในสายวิชารามัญวันนี้นำเสนอตะกรุดเป็นตะกรุดดอกเล็กชื่อว่าตะกรุดเพียเยีย ฟังชื่อคุณฟังชื่อนะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ต้องเรียกว่าตะกรุดเรียกเงินเรียกทองภาษามอญท่านบอกเพียเยียเพียเยียก็มีความหมายว่าเงินทอง ถ้ามาทำตะกรุดก็เป็นตะกรุดเรียกเงินเรียกทองตะกรุดดอกเล็กครับคะเนความยาวก็อยู่ที่1นิ้ว ไม่ใหญ่ดอกเล็กสร้างด้วยแผ่นตะกั่วเป็นเนื้อตะกั่วอุดผง เอามาเข้ามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าตะกรุดเพี้ยเยี้ยของหลวงพ่อชำนาญนั้นดีเด่นทางด้านไหนเอาผมบอกก่อนนะครับเป็นวัตถุมงคล ที่หลวงพ่อท่านสร้างท่านทำเอาไว้ เมื่อคราวท่านครองวัดบางกุดีทองนะ วัตถุมงคลตะกรุดเพี้ยเยี้ยเนี่ยออกในงานบรรจุหัวใจพระพรหม ซึ่งงานจัดขึ้นในวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2552 อ้าว 2552 จนถึงปัจจุบันนี้ 6667 2566 2567 โอ้โห 14-15 ปีแล้วอ่ะคุณคิดดูสิตะกรุดดอกเนี้ย 14-15 ปีแล้วตะกรุดเพลี้ยเยี้ยตำรับมอญ หลวงพ่อชำนาญทำให้ สำหรับ ใช้ค้าขายโดยเฉพาะนี่เขาจั่วกันมาอย่างนี้เลย เขากำหนดกฎเกณฑ์มาเลยว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญสร้างสำหรับการค้าขายโดยเฉพาะ คำว่าพยะเพียเยะเนี่ย มาจากภาษามอญแปลว่าเงินทอง ตะกรุดนี้หลวงพ่อท่านตั้งใจปลุกเสกในพรรษานะ ในปีนี้คือปี 2552นี่แหละครับเพื่อจะแจก พ่อค้าแม่ขาย หรือพวกที่ทำงานทางธุรกิจ นายหน้า นี่ตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุดดอกเล็ก ความยาวประมาณนิ้วเดียวนะสร้างด้วยแผ่นตะกั่วลงยัน แล้วก็ทาพอกผงเอาไว้ พอม้วนแล้วก็ม้วนด้านในเข้าไปหลวงพ่อท่านลงยันที่ใบลานสอดไว้ตรงกลางปิดหัวด้วยเทียนหลวง คำว่าเทียนหลวงเป็นเทียนขี้ผึ้งแท้ที่พระราชทานให้ถวายในวัด ให้ถวายวัดต่างๆในวันเข้าพรรษา เป็นของมงคลสูง ปิดท้ายด้วยเทียนชัยที่ใช้จุดในพิธีเสกพระพรหม ในวันขึ้น9ค่ำเดือน9นะตะกรุดดอกนี้คุณเห็นเป็นตะกรุดดอกเล็กๆยาวนิ้วเดียวโอ้โหด้านหัวปิดท้ายด้านหัวเนี่ยปิดด้วย เทียนพระราชทานสำหรับพระมหากษัตริย์ พระราชทานมาสำหรับพระสงฆ์ที่อยู่จำนำพรรษาในวัดวาอารามต่างๆถือว่าเป็นของสูง อีกด้านหนึ่งปิดด้วยเทียนชัยปลุกเสกของในวันที่9เดือน9ของพระเดชพระคุณอาจารย์นี่เป็นของมงคลจริงๆนะครับ กลางตะกรุด หลวงพ่อให้ปิดทองแท้ๆไว้ ตอกโค้ดแล้วก็หมายเลข ตัวตะกรุดลงจานพระยันมอญ4ตัว ยันแค่4ตัวเนี่ยแต่ว่ามีคุณมีอานุภาพ มีพุทธคุณครอบจักรวาลเลยทีเดียวครับ ใบลานที่ลงยันค้าขายที่อยู่สอดไปข้างในคุณไม่เห็นนะเพราะว่าแหม <coughs> เสียงแหบอีกแล้วผม ขอประทานโทษนะครับอ้าวใบลานที่หลวงพ่อท่านให้ปิดไว้ด้านในนะเป็นใบลานที่ลงยันค้าขาย ทำมาหากินคล่อง ติดต่อการงาน ผ่านฉลุยว่ากันอย่างนั้นนะเรียกว่าเอื้ออำนวยอวยผลทางด้านทำมาหากินพลิก เศรษฐกิจหนุนธุรกิจการค้า เทียนหลวงก็เป็นมงคลอันวิเศษในแผ่นดิน เทียนชัยพระพรหมนะก็รวมความว่าเป็นชัยชนะเป็นบารมีของครูบาอาจารย์ พระพรหมเทพพยดาไว้ทั้งหมด ปิดทองคำนี่ปิดทองคำด้านนอกเป็นเคล็ดว่า เรียกเงินเรียกทองของมีค่าเข้ามาหานี่ เวลาใช้ นี่ เขาบอกว่าเวลาใช้ให้กำตะกรุดให้แน่น ตะกรุดนี้นะคุณจะเอาไปเลี่ยมเอาไปเข้าหล่อซะก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด เวลาใช้ให้กำตะกรุดไว้ที่มือให้แน่นให้ตั้งใจ ว่าเนี้ยเมียเพียเทีย เนี้ยเมียเพียเทีย ฟังดูยากไหมอ้าวถ้ายากก็นะมะพะทะ ถ้าทนายชาติบอกนะมะพะทะนี่ก็ คุ้นหูหน่อย ทางมอญท่านบอกว่าเนี้ยเมียเพียเทีย ทางพุทธที่จริงทางไทยเราเนี่ยก็เอามาจากขอมเหมือนกันนะมะพะทะภาวนาว่าอะไรก็ได้จะเนี้ยเมียเพียเทียหรือนะมะพะทะก็ได้ที่สำคัญจรดจิตใจให้รวมเป็นสมาธิ นึกถึงพระรัตนตรัยเทพพรหม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีหลวงพ่อชำนาญเป็นที่สุดแล้วก็อธิษฐานตามใจปรารถนา ตะกรุดเพี้ยเยียะเนี่ยนะครับอาจารย์ท่าน เขียนกำกับ ด้วยมือด้วยลายมือท่านเองในใบฝอยแต่ละใบแต่ละใบประจำตะกรุดแต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยท่านเขียนกำกับเอาไว้ว่า ตะกรุดเพี้ยเยียะยันนี้ลงตะกรุดเนี่ยคุณเห็นไหมยันมอน ก็คือน้ำมะพัทธะเนี่ยเนี้ยเมียเพี้ยเทีย ยันนี้ลงใบลานนี่ยันลงใบลานก็เป็นยันมอนเหมือนกันนะ พระชำนาญวันที่6เดือน 8นี่พ.ศ. 52ขึ้น15ค่ำเดือน9เนี่ยอาจารย์ท่านพยายามทำแบบของเก่าเลยคือมี ใบฝอยซึ่งเขียนกำกับด้วยลายมือของพระคณาจารย์ผู้สร้างผู้ทำเอาไว้นี่เป็นของเก่าของแก่สมัยโบราณท่านก็ทำอย่างนี้แหละครับ มาสมัยนี้อาจารย์ท่านก็พยายามปริวัติให้เข้ายุคเข้าสมัยแต่ก็ไม่ทิ้งของเก่าไม่ทิ้งล่องทิ้งรอยของครูบาอาจารย์ ตะกรุดเพี้ยเยี้ย ดีทางด้านไหนอ้าวผมสรุปให้คุณฟังอีกทีหนึ่ง ดีทางด้านเรียกเงินเรียกทอง ดีทางด้านโภคทรัพย์ดีทางด้านหนุนการทำงานหนุนธุรกิจการค้าการทำมาหากินถ้าจะบอกอย่างนี้คุณก็โหเหมือนผมบอกแล้วครับหลายๆครั้งแล้วว่า ในยุคนี้พศเนี่ยคุณไปหาพระเกจิอาจารย์ซึ่งรู้พระเวทวิทยาคมตำรับตำรารามันหายากมากผมบอกเลยนะ แล้วก็อาจารย์ท่านจะเป็น พระเกจิอาจารย์ซึ่งเป็นที่เชื่อถือเป็นที่นับถือของ หลายๆวงการนี่ว่ากันตรงๆนะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ผู้พิพากษาปลัดกระทรวงนายทหารนายพล นายตำรวจข้าราชการนักธุรกิจนักการเมืองนับถืออาจารย์หมดนะนับถือพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญหมดด้วยเหตุว่าท่านมีเวทวิทยาอาคมขลังจริงนี่ก็เรื่องหนึ่งด้วยเหตุว่าใจท่านจริงท่านรักลูกศิษย์ไม่ทิ้งลูกศิษย์นี่ก็เรื่องหนึ่งด้วยเหตุว่าถ้าใคร มาเอ่ยปากขอให้ท่านช่วยเหลือในด้านใดไม่สุดกำลังไม่พ้นสมณวิสัยท่านเป็น ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เรียกว่าช่วยจนสำเร็จเสร็จสิ้นไม่มีค้างมีคาด้วยเหตุนี้วัตถุมงคลของท่าน ท่านทำของไว้เยอะนะครับ ที่ท่านทำเองดำริสร้างดำริทำเองก็มีเยอะแยะที่ลูกศิษย์มาร่วมบุญนะให้ท่านได้ปลุกเสกก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยด้วยเหตุนี้วัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญเนี่ยจึงเป็นของดีของขลังของศักดิ์สิทธิ์ตะกรุดเพี้ยเยี้ยดอกเล็กๆนี่แหละครับแต่ว่า ถึงพร้อมด้วยความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ มีติดตัวเอาไว้สู้ภัยเศรษฐกิจ มีติดตัวเอาไว้ทำมาค้าขายคล่อง มีติดตัวเอาไว้พลิกฟื้นคืนชีวิตได้การเงินการทองดีคนเราเนี่ยนะครับถ้าเศรษฐกิจดี การเงินการทองดีหาเงินคล่องคล่องหากินได้ง่ายๆโอ้โหคุณเอ้ยมีความสุขเป็นที่สุดแล้วครับด้วยเหตุนี้ผมจึงแนะนำตะกรุดเพี้ยเยี้ยของหลวงพ่อชำนาญว่าเป็นของดีเป็นตะกรุดสุดขลังประจำคลิปนี้ล่ะครับ อ้าวถ้าคุณฟังแล้วนึกอยากจะได้อยากจะมีของดีของมอนตำรับตำราครูบาอาจารย์สาย ลามันมาบูชาอยากจะได้คุณทำอย่างไรคุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ